ใส่โค้ดนี้ลงตรงนี้ลุ้น skin Dimension คุณได้อะไรบ้างฉันน่ะเหรอ เฮ้อขยะ รู้สึกบอบช้ำมากแต่อย่างน้อยเกมนี้ก็ไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ไม่หลุดเหรียญนะแกทั้งตัวทั้งอาวุธเลย ไม่น่าเชื่อปกติได้ตัวแล้วอาวุธนี่แดกยับแน่นอน สี่ถึงเจ็ด นี้เปิดให้เล่น skin ป้ายแดงฟรี เพราะฉะนั้นก็ลง rank ก็ระวังตัวระวังดาวกันด้วยนะจ๊ะ อันตรายสุดๆ มีคนอยากให้ฉันพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ อ่า ต้องพูดเลยนะว่า ฉันไม่ซีเรียสกับการที่เปิด skin ป้ายแดง ฉันไม่ได้เป็นคนที่หวง skin เพราะว่า skin เราก็ไม่ได้หาย เราก็จ่ายเงินซื้อ คุณอาจจะรู้สึกว่าเราจ่ายเงินซื้อตั้งเยอะแล้วทำไมพวกนั้นมาเล่นฟรี เขาก็เล่นฟรีไม่กี่วัน มันแค่เปิดให้เล่นฟรี skin เราไม่ได้หาย เขาไม่ได้แจก skin ถ้าเขาแบบว่าวันที่สี่แจก skin ระดับป้ายแดงเอออย่างนั้นแหละ จะด่ายังไงก็ได้เดี๋ยวฉันจะร่วมด่าด้วย เรื่องที่กังวลไม่ใช่เรื่องนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้แจก skin ถ้าแจกก็ว่าไปอย่าง แต่สิ่งที่ควรกังวลจริงๆคือ พวกที่ไม่มีฝีมือแต่มึงอยากจะเล่น skin ระดับสูง และใน rank ด้วย มันจะเดจาวูแบบกับลาดมวยไทยที่เคยแจกบัตรเช่าเจ็ดวันที่ว่าคุณจะเจอลาด carry ลาด fighter ลาด roam ลาดป่า คุณเจอทุกลาดยกเว้นลาด mage แต่ตอนนี้คือ คุณจะเจอนาคอส offlane นาคอสโรมมิ่งทำไปได้ไปฉันเคยเจอนาคอส roam นะ ชนะมาได้ไงก็ไม่รู้ตอนนั้น แต่จำได้ขึ้นใจว่านาคอสโรมมิ่งเกมนั้นไม่ได้ทำเชี่ยอะไรทั้งนั้น เจอแน่นอนคืออาจจะเจออาญา carry หรืออาญา offlane ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวระวังดาวด้วยนะจ๊ะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งที่เจอแน่ๆคือ คนที่มี skin ระดับป้ายแดงจริงๆจะโดนหาว่าเช่า skin มา ใครมี skin และโดนทักว่าเช่ามาก็บอกกันได้นะ เอาล่ะวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าความจริงประเด็นนี้มันไม่มีอะไรเลยนะ อืม